สวัสดีค่ะ จาม เอ็ม จี แจ้งวัฒนะนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้นะคะจามจะพามาดูเจ้า เอ็ม จี ห้า X สีแดงของเรานะคะ วันนี้นะคะเจ้า เอ็ม จี ห้า X สีแดงของเราจะไปหาพ่อแม่ของน้องแล้วค่ะ เดี๋ยวจามจะพามาดูรอบรถนะคะว่าเตรียมส่งมอบพร้อมหรือยัง อันนี้คือรถที่จามเตรียมส่งมอบให้กับพี่สุนะคะ ลูกค้าที่น่ารักของจามนั่นเอง มาค่ะเดี๋ยวจามพาไปดูค่ะว่า จามเตรียมพร้อมหรือยังสำหรับส่งมอบวันนี้ มาค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะ จามก็ให้เพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ จามติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ นี่ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ เย้ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจามจะพามาดูนะคะว่า จามเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ที่จะส่งมอบน้องให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่ค่ะ จามก็เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นกล้องติดหน้ารถนะคะ พร้อม memory card นะคะ เอาจริงๆ คือคันนี้ขับขี่ก็ปลอดภัยอยู่แล้วค่ะ แต่เพื่อความที่เราจะได้มีมีแบบหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครมาเฉี่ยวมาชนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าอีกหนึ่งระดับ นั้นเดี๋ยวจามไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวจามจะพาไปสัมภาษณ์พี่สุที่น่ารักของจามว่าเป็นยังไงมั่งกับรถคันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สุ อันนี้พี่สุของเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้จามจะมาสัมภาษณ์พี่สุนะคะว่า
ค่ะ
รับรถกับน้องจามเนี่ยง่ายไหม แล้วก็ยากไหมจัดไฟแนนซ์ยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจามจะพามาสัมภาษณ์พี่สุกันนะคะ
ค่ะ
มาค่ะพี่สุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็หนูจะสอบถามพี่สุค่ะ ว่าติดต่อจามจากทางไหนเจอน้องจามจากทางไหนคะพี่
ค่ะ อ๋อค่ะ หลักๆเลยก็คือเจอในส่วนของทาง Facebook อะนะคะ ในเพจของ เอ็ม จี แจ้งวัฒนะนะคะ ตอนนั้นก็คือเข้าไป search ดูข้อมูลอะนะคะ ก็เลยเข้าไปหาแล้วก็เจอคุณจามนะคะ แล้วก็มีการทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ด้วยนะคะ ในส่วนของเพจนะคะ แล้วก็โทรหาคุณจามปุ๊บก็เลยมีการนัดแนะกันนะคะ ว่าเข้ามาดูรถอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสนใจในส่วนของทาง เอ็ม จี แล้วก็ตัวรุ่น เอ็ม จี X ตัวนี้มากอะนะคะ
อ๋อโอเคค่ะก็แฟนพี่สุทำฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะตรงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะทำฟรีแลนซ์ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อเอกสารยุ่งยากไหมคะพี่สุ
ถ้าเอกสารจริงๆนะคะ เรื่องการออกเอกสารนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะแค่ในส่วนของทางเรายื่นในส่วนของทางสินเชื่อของทางทางธนาคารกสิกรนะคะ
อ๋ อ่าค่ะ
เอกสารก็ประมาณยื่นประมาณสามวัน ถือว่าเร็วนะคะ ได้รวดเร็วทันใจเลยนะคะตรงนี้นะคะขอบ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่สุให้เครดิตมากเลยนะคะพี่สุน่ารักมากเลยนะคะ
คุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะพี่สุป้ายขาวอะค่ะพี่สุอยากได้เลขอะไรในใจไหมคะเดี๋ยวน้องจามจะจัดการให้ค่ะแบบมีเลขในใจไหมหรือว่าล็อกเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงๆในส่วนของเรื่องป้ายขาวนะคะยังไม่มีการล็อกเลขแต่ว่าอยากได้ป้ายที่แบบว่าเราดูแล้วคือเข้ากับตัวเรามากกว่าด้วยนะคะในครอบครัวเรานะคะตรงนี้แต่อยากให้ทาง
อ๋อ
เอ็ม จี ดูให้ด้วยนะคะว่าตรงไหนจะเหมาะกับเราด้วยนะคะตรงนี้
อ๋อโอเค
ตรงนี้นิดนึงด้วยนะคะค่ะ
ได้ค่ะพี่สุไม่มีปัญหาค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะนั้นเดี๋ยวจะไปเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะฝาก เอ็ม จี แจ้งวัฒนะด้วยนะคะมีอะไรก็ติดต่อคุณจามได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่องทางการติดต่อสามารถ inbox เข้ามาที่ข้อความ เข้ามาถามแคมเปญหรือโปรโมชั่นเด็ดๆได้ตลอดเลยนะคะ จามรออยู่นะคะทุกคน